สวัสดีค่ะลำไพจากบริษัทกำจัดขนค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ 3 ของเรานะคะ จะเป็นคลิปของการสอนการดีท็อกผิว กับบริเวณที่เรามีปัญหาเรื่องขนคุดและผิวที่เป็นหนังไก่ค่ะ ก่อนที่เราจะมาดูวิธีการสอนการขัด เรามารู้จักเนื้อครีมที่เราจะใช้ในวันนี้ก่อนค่ะ วันนี้เราเลือกใช้ตัวสครับ ที่ลดปัญหาเรื่องขนคุดของ Golden Wax ค่ะ เพราะสครับตัวนี้จะช่วยทำให้เปิดผิวโดยที่ไม่ทำให้ผิวเกิดการระคายเคืองได้ เม็ดสครับจะสามารถแตกตัวได้นะคะ เราจึงเลือกใช้สครับดีท็อกของ Golden Wax ค่ะ หลังจากที่เราได้ตัวเนื้อครีมสครับที่ดีแล้วนะคะ เราก็จะมาดูวิธีการขัดที่ถูกต้องกัน ก่อนที่เราจะขัดเราควรทำความสะอาดผิวก่อนนะคะ ล้างผิวหรือเช็ดผิวก็ได้ให้สะอาดนะคะ บีบเนื้อครีมออกมาพอประมาณนะคะ ถ้าเป็นบริเวณส่วนขาครึ่งขา ให้เราบีบเนื้อครีมประมาณ 3 จุดค่ะ ป้ายเนื้อครีมประมาณ 3 จุด รบกวนตั้งหัวเข่าใช้มือเราแตะน้ำเล็กน้อยนะคะ แล้วก็เกลี่ยเนื้อครีมไปให้ทั่วบริเวณขา พอเราเกลี่ยเนื้อครีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราใช้ฝ่ามือของเราขัดไปบริเวณที่มีปัญหาเรื่องขนคุดเลยค่ะ ให้ขัดวนเป็นลักษณะก้นหอยนะคะ หรือว่าเป็นวงกลมแบบนี้เท่านั้นค่ะ การขัดเป็นวงกลมและก้นหอยนะคะ จะช่วยทำให้เปิดขนคุด แล้วก็เปิดผิวเอาขนที่คุดออกจากด้านในออกมาได้นะคะ กรณีที่เราเป็นขนคุดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นส่วนขาหรือส่วนรักแร้นะคะ ให้เราขัดทุกๆ3วันจะช่วยขจัดขนคุดออกได้ค่ะ กรณีที่2 กรณีที่เราแวะกำจัดขนแล้ว แต่เราไม่ต้องการให้ผิวเราเป็นขนคุดหลังแว็ก ให้เราขัดหลังจากที่แว็กขนแล้วประมาณ 7 วัน เพื่อเปิดรูขุมขน ทำความสะอาดผิว ให้ขนที่จะขึ้นใหม่ขึ้นมาได้ง่ายด้วยการขัดสครับดีท็อกตัวนี้ค่ะ เมื่อรู้สึกแห้งนะคะ ให้เราเปลี่ยนมือขัดอีกด้านหนึ่ง ถ้ารู้สึกแห้งให้ใช้มือแตะน้ำแล้วขัดต่อได้นะคะ คุณสมบัติของเม็ดสครับ ที่เป็นสครับดีท็อกของ Golden Wax เม็ดสครับจะทำมาจากเนื้อครีมนะคะ ในขณะที่เราขัดเนื้อครีมจะแตกตัวได้ จะไม่บาดผิวค่ะ ให้เราขัดเป็นลักษณะวงกลมไปเรื่อยๆนะคะ ควรแตะน้ำเล็กน้อยนะคะ ขณะขัดไม่ควรแตะน้ำมากนะคะ เพราะจะทำให้ดีท็อกผิวไม่ได้ค่ะ หลังจากที่เราได้ดูคลิปการขัดดีท็อกผิวไปแล้วนะคะ แนะนำให้ไปขัดกับจุดบริเวณที่เราเป็นขนคุดอยู่แล้ว อย่างเช่นรักแร้หรือขา แต่ถ้ากรณีที่เราป้องกันไม่ให้เราเป็นขนคุด ให้เราขัดหลังจากที่แว็กขนไปแล้วประมาณ1สัปดาห์ค่ะ ช่วงหลังแว็ก1สัปดาห์จะเป็นช่วงที่ขนใหม่กำลังจะขึ้น การขัดจะช่วยเปิดผิวแล้วก็เปิดรูขุมขนให้ขนได้ขึ้นง่าย อีกอย่างจะช่วยลดอาการคันผิวได้ด้วยค่ะ คลิปต่อไปจะเป็นคลิปที่4ของเรานะคะ จะเป็นคลิปการสอนแว็กรักแร้แบบไม่เจ็บ ที่เป็นสไตล์ของ Golden Wax ค่ะ โปรดติดตามคลิปต่อไปได้เลยนะคะ